สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอนำเสนอการผจญภัยสุดตื่นเต้นนะคะ เร้าใจกับไดโนเสาร์มีชีวิตนานาชนิดค่ะ Amazing ไดโนเสาร์เขาค้อค่ะ ผจญภัยในดินแดนจูราสสิกพาร์คอาณาจักรสัตว์โลกล้านปี บอกเลยค่ะว่าใครที่ชอบไดโนเสาร์นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ เพราะว่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ ภายในนี้ยังมีอุโมงค์ปลา มีเขาวงกต มีถ้ำเรืองแสง แล้วก็มีโซนอียิปต์โบราณนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่าจะตื่นเต้นแค่ไหนตามกันมาเลยค่ะ ค่าเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่ 120 บาทค่ะ เด็กสูงไม่เกิน 130 เซนเสีย 60 บาท ส่วนเด็กที่สูงไม่เกิน 90 เซนและผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไป ชมฟรีค่ะ ไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ Amazing ไดโนเสาร์เขาค้อนะคะ เป็นสวนไดโนเสาร์ขนาดใหญ่เลยค่ะ ตั้งอยู่ภายในอำเภอเขาค้อนะคะ ที่นี่เขาเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะ กระจกอะเดินไปทางไหนเนี่ย กลัวว่ามันจะชนกระจกอะ เห็นตัวเอง ตอนนี้เราอยู่ในกระจกนะคะ กำลังงงกับตัวเองว่าจะเดินไปทางไหน สวยมากสวยมาก เรากำลังจะหาทางออก เราเจอทางออกแล้ว เร็วมากเลยอ่ะ สเตโกซอรัส
นี่แคทนี่
เดี๋ยวไปเกาะนะเดี๋ยวไปเกาะนะ
จบแล้ว
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลักลาไปก่อน สวัสดีค่ะ